คลิปวิดีโอนี้นะครับเรนก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์วายจากนิยาย Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อกับเรื่องราวของสองตระกูลที่ถูกมั่นหมายกันตั้งแต่เด็ก อย่างเฮียเหลียนหรือกิเลนหวัง นักธุรกิจหล่อรวยจากครอบครัวเชื้อสายจีน กับหนูเกื้อหรือเกื้อกีรติคุณหนูตระกูลผู้ดีเก่า ภาพลักษณ์ดูดี เรียบร้อย พูดน้อยน่ารัก อ่อนหวาน แต่จริงๆแล้วกลับตรงกันข้าม ถูกถ่ายทอดจากปลายนิ้วของแบมแบม นักเขียนเจ้าของผลงานนิยายวายกำลังถูกสร้างเป็นซีรีส์อีกมากมาย ผลิตโดย Mandy Work ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Workpoint ที วี และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน วี ที วี และ Exclusive Rerun ทาง YouTube Mandy Channel เริ่มออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ แล้วโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเลยก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องของซีรีส์วายเรื่องหนึ่งให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันบอกเลยนะครับว่าซีรีส์วายเรื่องนี้เนี่ยเพิ่งปล่อยตัวอย่างตัวเต็มออกมานะครับบอกเลยว่าดีมากทุกคนแล้วก็น่าสนใจมากๆเรนชอบอยู่คำหนึ่งนะครับในคอมเมนต์ที่คลิปวิดีโอที่เรนเพิ่งปล่อยไปว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันแบบแตกต่างไฮโซผูกโบแดงมากๆเฮ้ยมันใช่มากเลยอะแบบประโยคเนี้ยมันแบบตรงกับคอนเซปต์ของเรื่องมากๆนะครับเพราะว่าหรูหราไฮโซมากแล้วก็ตื่นเต้นแตกต่างแล้วก็น่าสนใจมากๆนั่นก็คือเรื่อง Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อวันนี้นะครับเรนจะหยิบคู่ของเฮียเหลียนแล้วก็หนูเกื้อนะครับมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันว่าเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็การเดินทางต่างๆนั่นเอง เรื่องราวของสองตระกูลที่ถูกมั่นหมายกันตั้งแต่เด็ก อย่างเฮียเหลียนหรือกีเลนหวัง นักธุรกิจหล่อรวยจากครอบครัวเชื้อสายจีน กับหนูเกื้อหรือเกื้อกีรติ คุณหนูตระกูลผู้ดีเก่า ภาพของเฮียเหลียนปรากฏอยู่ในทุกช่วงเวลาของชีวิตเกื้อ ด้วยความที่สองครอบครัวสนิทสนมกัน การไปมาหาสู่กันจึงเป็นเรื่องปกติ ท่านทูตพ่อของเกื้อต้องย้ายไปประจำประเทศต่างๆบ่อยครั้ง เกื้อเรียนโรงเรียนประจำเก่าแก่ของอังกฤษ ทำให้มีโอกาสกลับมาเจอเฮียแค่ในช่วงปิดเทอมยามกลับมาประเทศไทยจนกระทั่งเกื้อเข้ามหาลัย ผู้ใหญ่สองบ้านก็คิดว่าเป็นโอกาสดีที่เกื้อกับเฮียจะเรียนรู้กันมากขึ้น เฮียเหลียนไม่มีปัญหา เกื้อเองก็รอวันนี้มานาน ก็เลยย้ายกลับมาประเทศไทยถาวรด้วยความชื่นมื่น เฮียเหลียนโตกับเกื้อเจ็ดปี ภาพจำที่เกื้อมีต่อเฮียเหลียนนั้นราวกับอีกฝ่ายเป็นฮีโร่ เฮียเหลียนเป็นเพื่อนเล่น เฮียเหลียนสอนปั่นจักรยาน เฮียเหลียนสอนการบ้าน เฮียเหลียนมารับที่โรงเรียน เฮียเหลียนมารับไปเที่ยว ทุกคนต่างพูดกันว่าเฮียเหลียนเป็นคู่หมั้นที่ดีเฮียเหลียนหล่อเหลา เฮียเหลียนเป็นทายาทในธุรกิจอายุน้อยคนดัง ก็มีชีวิตที่น่าอิจฉาที่ได้ครอบครองความใจดีของเฮียเหลียนไว้คนเดียว และเกื้อเองก็คิดแบบนั้น ถึงพยายามทำทุกอย่างให้เฮียเหลียนรัก ทั้งเป็นคนเรียบร้อย พูดน้อย น่ารักอ่อนหวาน ทั้งๆที่ความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลย แต่เกื้อก็พยายาม จนกระทั่งวันหนึ่งเกื้อถามเฮียเหลียนว่ารักเกื้อไหม เฮียเหลียนกลับตอบว่าไม่ทำให้เกื้อเสียใจมากประกาศกร้าวว่าจะถอนหมั้นแต่เฮียเหลียนกลับปฏิเสธพร้อมยืนยันว่าจะไม่ถอนหมั้นแล้วก็จะแต่งงานกับเกื้อแต่ที่ตอบไปแบบนั้นเพราะเฮียเหลียนน่ะดันไปรู้ความลับที่ซ่อนเอาไว้ตัวตนจริงๆของเกื้อซึ่งแตกต่างจากที่แสดงออกมาราวฟ้ากับเหวทำให้เฮียเหลียนโกรธมากเลยสั่งให้ลูกน้องตามสืบเรื่องของเกื้อทั้งหมดแต่ยิ่งตามสืบก็ยิ่งต้องแปลกใจความโกรธเบาบางลงจนกลายเป็นความสนใจเลยวางแผนจะพาเกื้อไปอยู่ที่บ้าน ตอนแรกเกื้อก็ปฏิเสธเพราะเกื้อยืนยันที่จะถอนหมั้นยังไงก็ไม่ไปอยู่บ้านเฮียแน่นอนแต่สุดท้ายก็โดนเฮียเหลียนหว่านล้อมจนต้องยอมไปบ้านเฮียเหลียนจนได้จากนั้นความสัมพันธ์สีพาเทลของทั้งคู่ก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งเกื้อได้เห็นมุมที่ไม่เคยเห็นของเฮียเหลียนทั้งการแต่งตัวที่สบายๆไม่วางมาดทำอาหารเก่งพูดจาเพราะยิ้มง่ายแสนดีเจ้าเล่ห์รับรู้ความลับเกี่ยวกับธุรกิจของที่บ้านตอนมีปัญหาก็มีเฮียเหลียนนี่แหละมาช่วยไว้รับรู้ว่าเฮียเหลียนรักและทำทุกอย่างเพื่อเกื้อมาตลอดจากที่เกื้อรักเฮียเหลียนอยู่แล้วก็ทำให้รักมากขึ้นไปอีกสุดท้ายก็ได้เสียเป็นผัวเมียกันพอเลื่อนสถานะเป็นผัวเมียเฮียเหลียนนั้นก็หื่นใส่เมียตลอดจูบได้จูบหอมได้หอมทำทุกอย่างที่มีโอกาสหลังจากนั้นก็สารภาพความจริงทั้งหมดว่าตัวตนของตัวเองเป็นยังไงโดยที่ไม่รู้ว่าตลอดเวลาเฮียเหลียนรู้มาตลอดและถูกใจตัวตนของเกื้อมากเฮียเหลียนและเกื้อต่างฝ่ายต่างขอการแต่งงานทุกอย่างเดินทางไปในทิศทางที่ดีจนเกื้อเรียนจบทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันจบแฮปปี้ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับที่เรนาได้พูดถึงไปบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้มันดีมากมันฟินขั้นสุดจริงๆนะครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยจะมีความหล่อเนาะแล้วก็รวยแล้วก็หื่นด้วยแหละคือทุกครั้งที่มีโอกาสเนี่ยก็จะจูบและหอมและแล้วก็ล่วงเกินตลอดเพราะเรื่องสถานะเป็นผัวเมียนะครับบอกเลยว่าล่วงเกินกันบ่อยมากทุกคนคือเป็นของกันและกันตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมี เอ็น ซี ต่างๆที่แบบเกิดขึ้นในเรื่องคือเต็มไปด้วยความสุขจริงๆแล้วก็ความโรแมนติกเซ็กซี่ต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องจากตอนแรกนะครับที่นาคิดว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันจะดราม่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าพูดถึงตัวตนของคนหนึ่งที่คอยหลบซ่อนเอาไว้แบบ เอ้ยคิดว่าเขาคงไม่ชอบเราในแบบที่เราเป็นอะไรเงี้ยแต่บอกเลยนะครับว่าตรงกันข้ามมากๆนะครับพระเอกเนี่ยยอมรับได้ทุกอย่างแล้วก็ชอบด้วยซ้ำว่าเฮ้ยตัวตนของนายเอกเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆจริงๆครับนอกจากคู่นี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งคู่เหมือนกันครับที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะก็คือเฮียอี้แล้วก็หนูเดียนะครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักนะครับเรนว่าเหมือนจะดราม่าเหมือนกันแต่ว่าไม่เลยทุกคนมาสนุกด้วยกันทั้งคู่เนาะถ้าเกิดมีโอกาสนะครับเดเรนก็จะหยิบคู่นี้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันอีกทีหนึ่งละกันแต่ว่านี้นะครับต้องขอตัวก่อนละกันเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย